นะคะ
จัดการเองค่ะ
เนได้ข่าว meeting บัตรเต็มแล้วอ่ะ
แย่งวันพันกันเต็มเลยอ่ะ
ตาพันกี่ที่คะ
74
อุ้ยแย่งกันจังเลยค่ะ
จริง
หมดภายในครึ่งชั่วโมงโอ้ย70 คนเต็มอยู่แล้วแหละ
แล้วที่เหลือล่ะ
ที่เหลือตอนนี้
ข้างล่างข้างหน้าว่างเลย
ไม่สิเขาจะไป
กลัวศิลปิน
ชั่วโมงครึ่งไม่ติดสักครั้ง
อ้าวเหรอ
โทรตั้งแต่ก่อน 11 โมง
มีเบอร์เดียวไหม
พอโทรติดแล้วใช่ไหมกดวาง
โทรติดแล้วกดวาง
พี่นิกโทรไป100 กว่าสายไงชินเออชินไงกดติดแล้ว
กดโทรไป100 กว่าสาย
กดแล้วไม่ติดกดแล้วไม่ติด
เบอร์เดียวเหรอคะ
เขาเพิ่งมาเปิด
ไม่ก่อน
เพิ่มเพิ่งมาเปิด
เดินทำงานไปแล้วก็กดโทรไป
คือว่าเบอร์เดียวคนนึงกว่าจะจองเสร็จใช่ไหม
ใช่แล้วแก่ๆอีกนะกว่าจะฟังรู้เรื่อง
พี่นิกก็เหรอแก
โอ้ดีนะไม่ได้โทรไป
ไม่ไม่ไม่แล้วบัตรอะไรนะบัตร3,500ได้กี่ใบแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ได้อะไรนะ
แต่จอง
ประมาณได้อะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันก็มีคน
ไอ้โทรถามดิเนทถามว่าแบบ
นี่ไม่ต้องห่วงลูก แก๊งน้ำหมากก็19ไปแล้ว
เออ19ใบแล้วตอนนี้
มันมีคนจองเป็น
เนทว่าเต็มอยู่แล้วแหละ
เน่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 
เพราะว่ามันกี่ร้อยที่
มันแค่700
700เองขนาดคอนยังเป็นพันเลย อันนี้ meet and greet มันมีการเล่นเกมใครเขาก็อยากมา
นี่
คนมากกว่า
เกมฟินไหมล่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่เหมือนนะมันสนุกกว่าอีก
ฟินไหมล่ะ
เกมฟินไหมล่ะ
เกมอะไร
กรีดได้ใช่ไหมมีแอนกรีดแต่จะกรีดอย่างเดียวนะ
ได้
ไม่นี่จะกินไม่หยุดนะ
แต่กินไม่หยุดนะ
ไม่ได้
พอเถอะ
มีครบทุกอย่างใช่ไหมทั้งเล่นเกมร้องเพลง
มีด้วยมีครบ
มีเนสไหมฟินไหมอ่ะ
ไม่มีเนทนะมีครบมีเนทไหมใกล้ไหมอ่ะใกล้
เออทำไม
แป้งอยู่ทำไมแป้งอยู่ทำไม
แป้งไม่เอากล้องมาวะ
อย่าย้ำฟ้าวายอย่าตอบย้ำ
วันนั้นก็บอกถ่ายไม่ได้เลยสวยมากอ่ะเนี่ยต้องครบเวลาแบบ7นะเนี่ย
มาหน้าเนี่ย
จะมองไปถึงไหนวะเนี่ย
เนทเพิ่งรู้ว่าตรงนี้อร่อยเนาะร้านอาหาร
ราเมงเหรอ
ไม่ใช่ราเมง
ชั้นสองเหรอ
กินอะไรไม่รู้ กินข้าวไข่กุ้ง
อ๋อ
ข้าวหน้าไข่กุ้งเต้าหู้ผัดเผ็ดพริก ชื่อมันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะแล้วก็
ไก่ทอดมันก็อร่อยนะ
แต่ทอดอร่อยกินแล้ว
ไก่อะไรไม่รู้ยำที่ใส่แตงอ่ะ อร่อยมากเพิ่งรู้ว่าอาหารญี่ปุ่นมันก็เหมือนอาหารไทยแหละแต่ไม่ต้องเรียกว่าอาหารญี่ปุ่นหรอก มันจะได้ดูกินง่ายกว่าไงพอบอกว่าไปกินอาหารญี่ปุ่นเถอะกินไม่เป็น
ไม่ใช่เขาจะแปลงให้เป็นรสชาติ
มันแล้วแต่เมนูอะลูก
มันจะไม่
มันแล้วแต่เมนู
ญี่ปุ่นจะชื่อ
โอ้ยรู้ดี
เอาเรียนญี่ปุ่นมา
เหรอ
เออสวัสดีฮาจิเมสเตะ
นี่ก็บอกซิมากุติ
เอาแนะนำตัวไงโอเนไกชิมะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคาวาอิเนสซังคาวาอิเดส
โอเค
คีเรเนะอย่างเดียว
น่ารักถ้าคีเดนี่คือสวย
โอเคโอเครู้เลย
พี่รู้จัก
ทำไปโกหังคือกินข้าว
โอเคโอเคโอเค
คายโยนาระไปกัน
เออครบแล้ว
ครบแล้ว
เคยกินไหมคะคีเร
เฮ้ย
อะไร
ต้องให้ด้วย
เจ๊ไปจีน
ยังไม่จับนะอีหนู
ยัง
โอ้ยของมันจะไม่มีจะดูตัวเองอะไรให้เจ๊กินด้วยนะ
บอกซานี่เหรอ
อันนี้ก็หอมเหมือนกันแหละ
เขามี curve พี่ซันนี่ก็มี curve
หอมมากหอม
เออสลับกับพี่ซันนี่บอกกับกระโปรงเสื้อ ใช่ไหมข้างบนซันนี่ลายนิดลาย
อะไรนะ
นินทาอยู่ไม่ได้ นินทาก็ไม่ได้บอก
เพราะชุดนี้ใส่มามันหัวถอดไม่ได้ก็เลยต้องถอดก่อน
นั่นไงแบตหมดรอจนแบตหมดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวยืม
รอจนแบต มีเมนูใหม่ยัง มีแล้วค่ะแต่ยังไม่มี
เวลาทำ
ยังไม่มีเวลาท
พี่จะซื้อเครื่องปรุงมาให้เนทมาทำไงเอาปะ
ำเอา
เออ
เครื่องปรุง
ก็เครื่อง
ปรุงเล่มนี้นะ
เอาไม่เครื่องต่างๆที่
เครื่องแกง
เครื่องแกงอย่างเงี้ยพริกแกงอย่างเงี้ย
ที่ก็ทำมาแล้ว
ที่เขาทำแล้วหมูมา
รสชาติมันจะเข้ม
แล้ว หมูกรอบเอาไหม
พี่แกงหมูกรอบ
หมูกรอบพี่ซื้อหมูกรอบให้พี่แกงมาให้เดี๋ยวหนูทำเองไงเห็นไหม
แต่พี่แกงมันหาซื้อได้ใช่ไหม
ได้
พริกแกง
แกงใต้ไง
มันไม่ทอดในนั่นมันบางทีมันไม่
ไม่
ไม่กรอบ
ก่อนทำมาต้องทอดอีกทีไงหมอ ไม่หมูกรอบอ่ะไม่ใช่
ไม่มีเวลาทำ
ไม่หมูกรอบอ่ะไม่ใช่หมูกรอบอ่ะพี่จะซื้อมาให้ชิ้นนึงแล้วก็หนูใส่ตู้เย็นไว้พอหนูทำหนูหั่นแล้วก็หนูไปทอดอีกทีนึงแล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปแค่นั้นเองเออ
รู้ใช่ไหมว่าต้องทำให้ใคร
ทำอันนี้ได้นะกินเอง
กินเองไง
เออ
ก็ทำกินเองไง
เผื่อด้วยก็ได้อดตายแล้วมั้งป่านนี้
ไม่แต่ว่าพิซซ่าวันนั้นน่ะอร่อยจริงๆนะ
อร่อยไง
เอาเนี้ไม่เชื่อวันนั้นบอก
เชื่อหนูเชื่อเพราะหนูก็เชื่อในฝีมือตัวเอง
ไม่น่าเลย
เอาแต่มันอร่อยจริง
อร่อยจริงว่าถ้ามีสับปะรดแล้วมันเพิ่มความ
ไม่มันใครทำก็อร่อยอันเนี้ย
แล้วในได้จากไหน
โลโบ
ในเน็ตค่ะใครทำก็อร่อยเนี่ย ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเลยด้วยซ้ำ
โลซ่าใครทำก็อร่อยที่
เน็ตใกล้ๆให้พี่หน่อยดิ เพราะพี่แบตใกล้จะหมดแล้วเอาไม่
ทำไมพอแบบใกล้หมดซูมไม่ได้
ไม่ใช่เขาถ่ายไม่ได้ไง
จะปิดแล้ว
จะปิดเครื่องแล้วไง
เข้าเลยค่ะเรียงกล้องเลยค่ะ
เรียงกล้องเลย
เออรู้อีกนะ
ติ้ง
ต้องอยู่นาน
ติ้ง
เดี๋ยวหน้าไง
สงสารพี่แป้งหน่อยแป้งไม่ได้อาวุธมาต้องช้านิดนึง
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
เราต้องเอาด้วยเราต้องเอาด้วย
ใช่
ได้ยัง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอเคเน้นถอยเน้นถอย เริ่มใกล้ไป ติ้ง ได้ไหม
รัวมาก
รวมมาก ถ้าต่อไป
เอาเน็ตเบอร์
เออว่ะยังไม่แต่ง
ไม่สวยเลยช่างมันเถอะ
โอ้ยอิ่ม
ถ่ายเบอร์ทำไม
เก็บก่อน
อ้าวพี่นภพสวัสดีค่ะ
พี่นะพบ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไหนดูซิหล่อขึ้นไหม โอ้โห
เป็นกองเลย
หน้าใสมาก ไม่มีหนวดแล้วหน้าใสมากเลย รอรอนู่นเจมส์จิ
พี่บอกว่าไม่น่าจะไม่เชื่อแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ
จิตปาถะ จ้า เปล่า เปล่าไม่ได้พูด ไม่ได้พูด เดี๋ยว น้องได้อยู่ข้างนอกนี่
อยู่นี่แล้ว
อ้าวใครขับ
เมื่อกี้ยกกันมา
ถอยถอยกันมา
พี่เรียกรถยกเรียกรถยก
คนที่สัมภาษณ์ยกกัน
สั่งจากพี่บอลมา ขอยกกันมา ดีนะเลย
คือทำในการจัดอย่างนี้ใช่ไหมหนีบอย่างนี้
ฮะ อะไรนะ
ติดแต่ข้างหน้าไง
น้องก็ถามว่า
พี่บอกว่าเปลี่ยนจากเข็มขัดที่หนีบแบบเป็นข้างหน้าเลย
เอาเรื่องมาข้างหน้า ไม่เอาสิ
เอ้าหรอมันเปลี่ยนแล้ว
ใช่ค่ะมันเป็น
เราไปกิน
ลงสเน
กว่าคนนั้นเหรอ
ใช่ใช่
วันไหนนะ
อาหารฝรั่ง
ใครไปทำบุญบ้างอ่ะ
ไม่ได้ไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่สามารถลางานได้
อยู่แถวบ้าน
พี่ลาไปแล้วอาทิตย์หน้าอด
แต่อย่าเชื่อพี่เต้
หรอ
ต้องลาไปมันก่อนไง
ขนาดสวนตลาดลง
เสียดาย
แต่ไปหลายคนมั้งแม่แม่วีเอ็นอ่ะ
ติดกันเกินไป
แม่แม่วีเอ็นไปหลายคนมั้งเห็นก็นัดกันอ่ะ
งานบุญเนาะ
ใช่
งานบุญ
ไม่เช้านี่ วันเสาร์เนาะเนทไปแบบตี 5เหมือนเดิม
วันเสาร์
มีไหมคะคนนี้ก่อน
อ๋อ ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะเขาลงไว้ก่อนแต่ยังไม่
อ๋ออยากจะไม่มี
แต่ก็ควรจะมีแล้วแหละ
นานแล้ว
ไม่ได้
ใช่เร่งอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าจะ on แล้ว
ใกล้จะปิดกล้องแล้วเหรอ
ควรจะรีบปิดได้แล้ว ไม่เพราะมัน on อันแรกไง
ใช่
หรือบางคืนเนทอะไม่อยากให้เขาแบบว่า on ไปถ่ายไปมันจะ
ใช่เหนื่อย ต้องเร่งไง
แต่ก็เหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วบ่วงมันก็เลื่อนไปอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ โอ้ผมมานี่ไกลเลยมั้ง
ไหนตอนแรกบอกเรื่องแรก
ปีหน้าปะ
ปีนี้
เอาปีนี้อ่ะ
ตอนนั้นแก่แล้วไงจะคนนักแสดงแก่หมดแล้ว
ฟอร์มยักษ์
เอาเหรอเก็บไปก่อนเหรอ
เดินขึ้นมา
เออฟอร์มยักษ์ก็ต้องเก็บไว้
มันก็ยังไม่ได้ฟังเพลงดี
ไม่ใช่พี่นิโค
ฮะ
อาจจะว่าให้ไป
อ้าว แล้ววันที่เขาฉลองเขาฉลองล่วงหน้าเหรอ
ใช่วันนี้วันจริง
อ้าวเหรอ หนูก็ไป happy โป๊ะแตกแล้วเนี่ยไป happy ไม่ถูกวันอีกแล้ว
เอาเหรอ
เห็นพี่อะไรนะ เห็นพี่กุ้งพึ่งลง
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้ว
น่ารักอ่ะ
เหมือนมันเป็นเรื่อง
เรื่องอะไรวะ
ประหลาดของโลกอะ
อะไรวะ
ตัวเนสอะ
ตัวเล็กใช่ไหมอ๋อทุกคนจะทัก
คือแบบไปไหนก็แบบคนทักแล้วหนูแบบคือปมด้อยเหรอวะ
ไม่หรอ
คืออะไรอะไม่รู้
ตัวเล็กไม่มีไส้
แต่อยู่ยิ่งอยู่กองคนนิกรนะคือแบบ
เอวไปไหน
พูดกันตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะ
เฮ้ยลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย
ไม่คือเป็นแบบ
คนจริงจังมาก
เฮ้ยทำไมอะพี่คือพูดตั้งแต่เช้าจนเย็นหนูก็แบบ เอ้ยหนูจะคิดว่ามันเป็นปมด้อยวะนะ ไม่เลิกพูดกันสักทีจนหนูจะอายแล้วเนี่ยเดินไปไหนก็แบบมีแต่หนูจะตัวงอแล้วเนี่ย
อยากมีวันนั้นบ้างเหมือนกันนะ
ไม่คือตอนแรกหนูก็ปกติไงคนพูดบ่อยจนหนูคิดว่าเฮ้ยมันแปลกเหรอมันประหลาดเหรอของโลกเหรอ
เป็นเรื่องแบบเรื่องแปลก
แต่จริงๆมดก็อย่างนี้นะ
เพราะว่าทุกคนอ้วนกันหมดเลย
มดอ่ะไม่ใช่ไอ้โฟพูดผิด
โอ้ ใช่
ก็อย่างเงี้ย
ไม่ต้องถึงพี่โฟดูพี่เมย่าวันนี้ดิก็เท่าเนส
เนี่ย
แต่เขา170นะลูก
ไม่เขายิ่งแปลกเพราะหนูตัวเล็กอ่ะหนูค่อยไม่แปลก
อะไร
เออโอเค
เขาสูงอ่ะเขาตัวเล็กเฮ้ยแปลกแปลกหน้าแปลก หนูตัวเล็กอ่ะเฮ้ยปกติตัวเล็ก
เฮ้ยเป็นอะไรมากวะ
ไกลตัว
ไม่ได้ศิลปินอะไรเป็นอะไรมากวะ
แต่เวทีนี้หุ่นดีทุกคนเลย
คือไม่คือตัวเล็กไง
เหมือนเป็นนางแบบอ่ะ
ใช่ พี่คนที่สามอ่ะ ได้ที่สามมิสทีนปีเดียวกับเนส
เอาเหรอ
ชื่อพี่แคร์
อ๋อที่แสดง music อะไรด้วยนะ
มิวสิกของลิฟ
โฟอะไร
มันเป็น
เป็นแฟนคลับริท
จริงไหม
จริง
เมื่อเช้าเหรอ
ก็ตอนที่ถ่ายรูปสามคนเมย่าเขาต้อง
แล้วพี่เบอร์หนึ่งอ่ะเขา
เอามืออะมาดันเก็บให้
ไม่ใช่ตอนประกวดเหรอคะ
ตอนที่ประกาศแล้ว
ตอนประกาศแล้ว
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าตอนรายการคุณสรยุทธ์หรือว่าตอนประกวด
ไม่ใช่ตอนประกวด
ประกวด
อ๋อเหรอ
เขาก็ขยับให้ดึงข้างขึ้น
ตอนจะถ่ายรูปกันตอนหลัง
เอามือมาปิด
ให้
เอาเหรอ
ไว้อย่างเงี้ย
ที่หนึ่งอ่ะดึงขึ้นให้
น่ารัก
อืม
เหมือนเนทอ่ะก็ต้องดึง
เดี๋ยวไม่ต้องดึงขึ้น
มันล่วงไปเลย
จะได้ครบสูตรไง
ไม่ต้องดึงขึ้นมันร่วงไปเลย แน่เห็นไหมเห็นว่าเป็นปมด้อยแล้วเป็นเรื่องประหลาดของโลกแล้ว ใครๆเขาก็เป็น
ที่ล่วงเหรอ
ไม่แปลก
เออไม่แปลกเลย
เฮ้ยเยอะตั้งเยอะนะเห็นไหมตั้งหลายคน
เออโอเคโอเค
เป็นเรื่องธรรมดา
เรื่องประหลาดของโลก
เออ เริ่มมีเพื่อนน่ะนางแบบอะไร
ใช่
เต้ก็
เงี้ย
หลายคน
มีนะ เต้ก็มี
อืม มีสี่คนหนึ่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่ตีเถียงไม่ได้คุยโทรศัพท์
พี่สีไปไหน
คุยโทรศัพท์
แบตหมดแล้วทำไมต้องหลบหลืบล่ะ
มีปมด้อยมีปมด้อย
แบตหมด
มีปมด้อยมนุษย์
อ๋อ ไปหลบทำไม
คุยโทรศัพท์อยู่
ทำไมแบตหมดแล้วรู้สึกผิด
เอามาถ่าย
ไม่คุยโทรศัพท์อยู่
หัวเราะไปหัวเราะอยู่
เอา
ข้างหลังกำแพงทำไม
ช่วยถ่ายไว้เก๋มา
คุยโทรศัพท์อยู่
แบตจะหมดมันจะคุย
อะไร
ใช่รอให้แต่งหน้าก่อนเดี๋ยวไปแล้วนะ
กลับแล้ว
กลับทำไม
โอ้ยก่อนเร็วๆไม่เอาจะเอาอย่างนี้
ไม่จะกลับ
คนจีนชอบ
ไม่
ก็เนทบอกจะโพสต์ให้ตอนกลับไงฟ้าก็รอดิ
ใช่
โพสเร็วโพสเร็ว
ทันทัน
กล้องชัตเตอร์ไวกล้องมันไวกล้องมันไว
ไปแล้วนะ
กล้องมันไวเหมือน
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
คุยโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วดูเห็นอยู่ด้านอื่นไม่เจอกันเลย เพื่อนสีหูใคร อะไร โกรธใครโกรธใครนะพวกโกรธใครเมื่อกี้ไม่โกรธหรอ
ที่วางอยู่ของที่แฟนคลับ
เฮ้ยมีแต่น้ำนะ
กล้องหน้าหน่อยลูกลืม
ใช่ค่ะ
หน้ากล้อง
เสร็จแล้ว
คุย
เสร็จแล้ว
แต่แบตหมดชาร์จแบตก็ได้มีสายก็
มีของพี่ พี่เอามาเผื่อยืมนะ
พี่ยุ้ยด้วยนะ
สุดท้ายอ่ะ
มีสายนะ
เยอะเยอะ
เดี๋ยวพี่ไปชาร์จก่อนนะเน็ต
น่ารักน่ารัก
เจอกันตอนกลับใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ชาร์จก่อน
ไม่ร้อนแล้วละเย็นน้ำอ่ะ
พี่ไม่ได้เจอไบร์ทนานมากแล้วเนี่ย
เอาได้แล้ว
ไม่ไปเจอหรอ
ไม่เจอ
พฤหัสนี้ไง
ไม่ค้าง
ไม่ไปอีก
ไม่ได้
สีมีน้ำ
เก็บตังค์มีอันกินอยู่ อันนี้เก็บตังค์มีอันกิน
ไม่มี
อ๋อนี่ไงไปสยามกลการก็ไป
ไม่ได้ไปอยู่ดีเลย
อิ่มแล้วไหมล่ะ
ไม่มีไส้แล้วอีกแล้ว
ไปอยู่ดีอะ
ไม่มีช่องว่างตรงไหนจะใส่ได้อีกแล้ว
กินกลับแล้วเหรอคะ
เจอกันใน
ซียาค่ะ